สวัสดีครับ นี่คือ insight News มีเรื่องให้แซวยาว นนกุลโป๊ะเต็มๆ รู้แล้วทำไมกดไลค์รูปแอฟใน ไอ จีไวจัง ความรักในตอนนี้เรียกได้ว่าหวานฉ่ำแบบสุดๆสำหรับคู่ของนางเอกตลอดกาลอย่างแอฟ ทักษอร กับพระเอกหนุ่มหน้าใส นนกุลชานนท์หลังจากที่ฝ่ายชายออกมายอมรับว่ากำลังคุยคุยกันอยู่ ก็ได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆเลย และสถานะในตอนนี้เหลือเพียงแต่คำว่าแฟนเท่านั้น และสำหรับนนกุลเป็นผู้ชายที่ใส่ใจแบบสุดๆ เพราะไม่ว่าแอฟจะโพสต์รูปหรือคลิปอะไร นนกุลก็มักจะเข้าไปกดไลค์คอมเมนต์เป็นคนแรกๆอยู่เสมอเลย เรื่องที่เจ้าตัวก็โดนแฟนคลับแซวอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดในโลกโซเชียลได้มีการพูดถึงโทรศัพท์ของนนกุลว่าที่กดไลค์เร็วๆเพราะว่านนกุลฝากโทรศัพท์ไว้ที่แอฟหรือเปล่า เพราะสังเกตจากคลิปวันเกิดน้องพีเจ แอฟห้อยโทรศัพท์นนกุลไว้ที่กระเป๋ากางเกงนั่นเอง เราสังเกตมาตั้งแต่เช้า พยายามคิดว่ากระเป๋าเงินใหม่ในกางเกง แต่พอเห็นของแอฟก็แบบเอ๊ะเอ๊ะยังไงนะ เราก็สังเกตอยู่แล้วก็ยังคิดในใจว่า ผู้ชายที่ไหนจะเอากระเป๋าตังค์มาใส่ข้างหน้า ปกติกระเป๋าตังค์ก็ต้องอยู่ข้างหลัง แอดเก่งมาก ไขข้อข้องใจได้แล้ว เวลาอยู่กับแควน โทรศัพท์ไม่จำเป็นต้องใช้ก็อย่างนี้แหละเนาะ อะไร มีเรื่องให้แซวยาว เสียงพี่หนุ่มว่าไว้ เป็นกระเป๋าสตางค์หรือเปล่าคะ พยายามข่มใจตัวเอง เพื่อหยุดความฟินในตัวเอง อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ